สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้ก็มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายนปี 2021 นะครับมีข่าวอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับถึงทหารโกก้างต้องถอนกองกำลังออกจากพื้นที่นะครับในเมืองโกเราไปฟังดูครับพี่น้อง เมื่อวานนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นในพื้นที่เมืองโกนะครับถนนสายหลักหรือถนน37
Yonted. Kah menyen moto Yonted.
38 ไมล์นะครับมีทหารมินอองไลน์เสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่รถขบวน28 คันนะครับ ทหารโกก้างที่อยู่ในพื้นที่นะครับถอนกองกำลังออกยังไม่หมดนะครับแต่ทหารมินอองไลน์ก็รีบเสริมกองกำลังเข้ามาในฐานนะครับหลังจากนั้นก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับทหารโกก้างหรือ MNDAA ที่อยู่แนวหน้านะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นรถขบวนทหารมินอองไลน์ได้รับความเสียหายนะครับทหารมินอองไลน์ก็เสียชีวิตไปหลายนายด้วยกันนะครับเมื่อวานนี้ อาจจะคุยกันยังไม่เข้าใจนะครับทหารโกก้างกำลังเก็บอุปกรณ์หรือเสื้อผ้าต่างๆนะครับกำลังจะถอนทัพออกจากพื้นที่เมืองโกนะครับมีอยู่3ฐานด้วยกันหลังจากนั้นทหารมินอองไลน์อาจจะไปพูดคุยกับ ผู้สนับสนุนทหารโกก้างหรือ MNDAA นะครับอาจจะเป็นชาวจีนนะครับซื้ออาวุธอะไรสนับสนุนให้กับทหารโกก้าง หลังจากนั้นทหารโกก้างก็ได้ออกมาประกาศนะครับให้กองพลที่อยู่แนวหน้านะครับใกล้ๆกับถนนต่างๆนะครับที่อยู่ใกล้กับเมืองโกทหารโกก้าง MNDAA ก็ต้องถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสั่งให้ทหารโกก้างหรือ MNDAA ถอนกองกำลังออกจากพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าถนนสายหลักนี้ก็ ติดแนวชายแดนรัฐฉานชาวไทยใหญ่นะครับแล้วติดชายแดนของจีน เมืองโกก็อยู่ตรงกลางนะครับแต่ทหารมินอองไลน์เวลาจะเสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่หรือรัฐกะชินลำบากลำเย็นนะครับเนื่องจากว่าทหารโกก้างอยู่ในฐานติดกับถนนที่ทหารมินอองไลน์จะขนอาวุธเข้ามาในพื้นที่ก็ลำบากนะครับพี่น้อง ฐานตรงนี้ก็สำคัญนะครับเนื่องจากว่าใกล้กับถนนแล้วมีมือปืนไสไนเปอร์หลายคนนะครับที่อยู่ในฐานต่างๆทำให้ทหารมินอองไลน์เอาอาวุธเข้าไปในรัฐกะชินไม่ได้นะครับทหารโกก้างหรือ MNDAA กับทหารกะชินก็เป็นเพื่อนดีกันนะครับเวลาทหารมินอองไลน์จะขนอาวุธเข้าไปในรัฐกะชินขนเข้าไปไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าทหารโกก้าง ก็อยู่ในพื้นที่ตามเส้นทางต่างๆนะครับเส้นทางนี้ก็มีการส่งท่อแก๊สไปยังเมืองจีนด้วยนะครับเนื่องจากว่าชาวจีนกลัวทหารโกก้างอาจจะคุมไม่ได้ในพื้นที่ต่างๆนะครับกลัวทหารอื่นเข้ามาควบคุมเนื่องจากว่ามีท่อแก๊สของมินองไลน์นะครับที่ส่งไปยังเมืองจีนก็อยากให้ทหารมินองไลน์เข้ามาคุ้มครองในพื้นที่นี้นะครับสั่งให้ทหารโกก้างหรือ MNDAA ต้องถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับผู้นำทหารโกก้างก็ต้องฟังพ่อค้าชาวจีนนะครับให้ถอนกองกำลังออกจากพื้นที่เหตุผลก็คือทหารมินอไลอยากไปคุ้มตรงนี้นะครับอยากขนอาวุธสินค้าอะไรต่างๆไปยังเมืองจีนง่ายขึ้นนะครับพี่น้องแต่สุดท้ายทหารโกก้างหรือ MNDAA ก็ต้องถอนทัพให้กับทหารมินองไลนะครับเมื่อวานนี้อาจจะไม่รู้กันนะครับก็เลยมีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในพื้นที่นะครับในเมืองโกอาจจะมีความร้อนแรงเกิดขึ้นอยู่นะครับแต่ทหารโกก้างขัดคำสั่งของผู้นำของเขาไม่ได้นะครับก็เลยต้องถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่เมืองโกฐานต่างๆก็ทหารมินองไลเริ่มจะเข้ามาอยู่กันจำนวนมากขึ้นนะครับ เรามาฟังอีกประเด็นครับพี่น้องในรัฐกะฉิ่นหรือทหาร KIA สู้รบกับทหารมินองไลนะครับที่เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่ทหารกะฉิ่นหรือ KIA นะครับได้ประกาศว่าจะปิดถนนทุกสายนะครับที่ทหารมินองไลจะเข้ามาในเมืองหรือในรัฐกะฉิ่นมีพี่น้องชาวบ้านนะครับได้พูดกับผู้สื่อข่าวว่าทหารมินองไลได้แอบเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่รัฐกะฉิ่นจำนวนมากเนื่องจากว่ามีข่าวหนาหูนะครับนักวิจารณ์ต่างๆว่าทหารมินองไลอาจจะมายึดฐานหรือยึดรัฐกะฉิ่นก็เป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่ามีทหารมินองไลนะครับที่ไปเจรจากับทหารโกก้างหรือ MNDAA ให้ถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่ต่างๆนะครับตั้งฐานอยู่ใกล้ๆถนนที่ทหารมินองไลจะขนอาวุธหรือเอาคนเข้าไปในรัฐกะฉิ่นนะครับแต่ทหารกะฉิ่นก็ได้สั่งปิดถนนสายต่างๆนะครับไม่ให้ทหารมินองไลได้เสริมกองกำลังเข้าไปในรัฐกะฉิ่นนะครับ แต่ทหารกะฉิ่นก็ได้ออกมาเตือนพี่น้องชาวบ้านนะครับเวลาเจอทหารมินองไล เข้ามาตามพื้นที่ตามถนนไหนก็ให้ไปแจ้งกับทหารกะฉิ่นของตัวเองนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านหรือในเมืองทหารมินองไลก็เริ่มจะเจรจาหลายพื้นที่นะครับแต่เมื่อวานนี้ก็ไปเจรจากับผู้นำทหารโกก้างก็สำเร็จไป อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ทหารมินอ่องหล่ายเก่งนะครับพี่น้อง เวลาสู้รบกันอยู่ดีๆ ทหารมินอ่องหล่ายไปพูดคุย ทุกกลุ่มก็ต้องถอนกองกำลังให้อยู่ตลอดเวลานะครับ ที่ผ่านมา แต่ทหารกะฉิ่นหรือ KIA นะครับ ไม่ยอมรับทหารมินอ่องหล่ายนะครับ ที่จะเข้ามาในพื้นที่ ถึงทหารมินอ่องหล่ายจะใช้เฮลิคอปเตอร์ ใช้ปืนใหญ่เข้ามา จะสู้อย่างเต็มที่นะครับ ไม่ให้ทหารมินอ่องหล่ายเข้ามายึดในพื้นที่ต่างๆ นะครับ ในรัฐกะฉิ่น วันสองวันนี้ก็อาจจะมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นอยู่นะครับ ในรัฐกะฉิ่น เนื่องจากว่าทหารมินอ่องหล่ายก็เริ่มจะเสริมกองกำลังเข้าไปในรัฐกะฉิ่น ก็ยังมีข่าวพี่น้องชาวบ้านนะครับ ว่าทหารมินอ่องหล่ายเริ่มจะ